นี้คุณเจ้าของบอกว่าพี่ปุ๊เอาหน้าสี่เหลี่ยมได้ไหมหน้าบ๊อบแบบ square เลยอะ พี่ปุ๊ก็เฮ้ยอย่าตัดเลยสงสารน้อง น้องอาจจะไม่อยากได้ทรงนั้นก็ได้ คุณเจ้าของบอกว่าเห็นในคลิปมันน่ารักดี คือ เบาเป็นหมาปะใช่ไหม เออไม่ใช่ของเล่นอะไม่ใช่ทอยอะ อย่าตัดเลย สงสารน้อง พี่ปูบอก คุณเจ้าของบราวไปอย่างนั้นนะคะ บราวเป็นปอมมิเรเนียนใช่ไหมเธอเป็นปอมมิเรเนียนใช่ไหม เป็นลูกค้าเสริมสวยของ Take A Bath มายาวนานมากๆ เคยนอกใจไปที่อื่นแล้วคุณเจ้าของก็ ไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ก็กลับมาที่ Take A Bath คราวนี้คุณเจ้าของอยากได้ยังไงนะบราว คุณเจ้าของบอกว่า ปกติเขาตัด blue clip เนาะ blue clip คืออะไร คือตัวเนี่ยสั้นแล้วก็เหลือหัวกลม กลมตามที่หน้าของเขาจะกลมได้แล้วเข้าท่านะคะ ไปเทียบกับหมาบูเจ้าของทรงบูนั้นก็ไม่ได้เนาะ เพราะหน้ามันคนละอย่าง ทีนี้คุณเจ้าของบอกว่าพี่ปุ๊เอาหน้าสี่เหลี่ยมได้ไหมหน้าบ๊อบแบบ square เลยอะ พี่ปุ๊ก็เฮ้ยอย่าตัดเลยสงสารน้อง น้องอาจจะไม่อยากได้ทรงนั้นก็ได้ คุณเจ้าของบอกว่าเห็นในคลิปมันน่ารักดี คือ เบาเป็นหมาปะใช่ไหม เออไม่ใช่ของเล่นอะไม่ใช่ทอยอะ ไม่ใช่ตุ๊กตา ที่เราจะ จัดแต่งตัวอย่างไรก็ได้ตามใจฉัน แล้วก็ถ่ายรูปลงอัพ โซเชียล Facebook Instagram TikTok YouTube whatever เดี๋ยวก่อนนะ มาทำความเข้าใจ point นี้กันก่อนนะว่า the bottom line is พี่ปูไม่ได้ สื่อสารแบบนี้บ้างอย่าเลีย อย่าเลีย อย่าเลีย พี่ปูไม่ได้สื่อสารแบบนี้กับ คุณเจ้าของหมาทุกคน ไม่ได้สื่อสารแบบนี้กับ ลูกค้า Take A Bath ทุกคน เราพิจารณาจาก ความสนิทสนมระหว่างกัน ระหว่าง groomer ระหว่างเจ้าของร้านกับ เจ้าของหมาเนาะ ว่า เราแนะนำได้แค่ไหน เราแสดงทัศนะของเราได้แค่ไหน กับลูกค้าบางคนนะคะ เขาอยากได้อะไรเราก็แค่จัดให้ เท่าที่เราจะทำได้นะ ก็ไม่ได้แบบ ก้ำกลืนฝืนทนเกินไปอย่างเงี้ย จะเอาชิสุมาตัดทรงบูเป็นปอมมิเรเนียน อันนี้พี่ปูทำไม่ได้ ก็ หาที่อื่นจ้ะ Google ไป ร้านตัดขนหมาใกล้ฉัน Google ไป แต่บราวน์เนี่ยเจ้าของคุ้นกัน เพราะว่าเราเป็นลูกค้ากันมานานอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่ปุ๊กก็เลยบอกได้ว่าอย่าทำเลย สงสารน้อง คุณเจ้าของก็เลย อ่ะ แล้วแต่พี่ปุ๊กแล้วกัน งั้น เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็จะจัดให้ทรงเดิมนั่นแหละเนาะ ทรงหมี เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาเบาจะเป็นยังไง นี่คือขนก่อนนะคะ ขนก่อนตัด before ขนฟูฟ่องมาเชียว เปล่า พี่ปุ๊กบอกว่าอย่าเลียพื้น เดี๋ยวก็ไม่สบาย เอ๊ะ เป็นหมาชอบเลียเนี่ย เราเนี่ย ไปตัดขน ไป เสร็จแล้วใช่ไหม นี่คือบราวน์ในเวอร์ชั่นบู ตอนนี้นะคะ ขนที่ฟูฟ่องเป็นยองใหญ่เบายืนให้หน่อยได้ไหมอะขอดูตอนยืนหน่อยได้ไหมอะยืนขึ้นหน่อยได้ไหมเธอ อย่าขี้เกียจสิอ๋อ ขอยืนหน่อย ไม่ยืนด้วยอะ จะเก็บคองอเข่าเพื่อ เอ้ย ไป งั้นก็กลับบ้าน เนี่ยค่ะ เฮียนเต้เรไร <laughs> ขนฟูฟ่องตอนนั้นหายไปแล้ว เหลือหน้าหมีแล้ว เหมือนหมีไหม ขอดูหน่อย เหมือนหมีไหม บู เอ้ยไม่ใช่ น้องชื่ออะไรวะ บราวน์ เฮ้ช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ไม่ โอเค